ยี่ห้อนี้แล้วเหมือนกันเด๊ะ
พันกว่าร้อยกว่า
เหมือนกันเด๊ะ
ตามราคา
แต่ว่าเราใส่ก็เราไปซื้อแบบพันกว่าแล้วก็ใส่ประมาณสามปี คุ้มแต่เรามาใส่อย่างนี้คุ้มคุ้มกว่าอีก
ไอ้มุกให้
ติ๊กใส่สามปีนี่คุ้มอ่ะ
ของขวัญปีใหม่พี่ติ๊กไป
เดี๋ยวหา
วันหนึ่งเต็มที่วันหนึ่งไม่ถึงบาท ใช้มัน สามปีนี่ ถุงเท้านี่ใส่นะ ซื้อมาโหลหนึ่ง ซื้อมาถุงนึงอ่ะถุงแบบนี้เลย
โอ้ยถูกมากเลยอ่ะคู่ละห้าบาทเองใน Shopee อ่ะ
ไม่ถึงนี่ไม่ถึงห้าบาท
ถุงเท้านะ
เออ ไม่ถึง
ถูกกว่ากูอีก
ยกมาเป็นกระสอบอย่างเงี้ยใช้มาสามปียังไม่หมดเลย
โอ้โห
ยกกระสอบ เนี่ยเนี่ยยี่ห้อเนี้ยเนี่ย
มาแล้วจ้าชุดนอน
ถุงนึงอ่ะมันมีอยู่ประมาณเกือบเกือบสามร้อยคู่อ่ะ
เนี่ยบางหมดเลย
อยู่ที่แปดสิบกว่าบาท
ชุดนอนป้ายเพชร
สามปี
ไม่ยกมาเลย
สีสดมากนะคะเซลราเมท
ก็
โปรไปห้าพันห้า
ส่วน
มาดูกันนะคะเห็นมามาหลายวันแล้วเนี่ยพี่ไม่ได้รีวิวเลยนะคะเพราะว่างานใหม่เราเข้าเยอะเนาะพี่เนาะ
ตัวนี้สวยนะซื้อเมียว่ะ
เฮ้ย
โอ้ยก็ไม่ได้นอนหรอก
เมียใส่ก็ไม่ได้นอนพอดีวะ
เนี่ย
สีดำใช่ไหม
สีดำไม่ไม่ชอบไม่ชอบมองไม่เห็นเลย
<laughs>
ถ้าสีดำนี่มอง่ไม่เห็นเลยเนี่ยเนี่ย
นี ไม่รู้อันไหนเมียไหนชุด
ใช่
เซ็กซี่มากจากตัวนี้
โอ้โหเนี่ยสุดยอดเลยเนี่ย
เป็นจำป่ะ
อันนี้ต้องคนขาว
เอ้า เอ้าเป็นจ้ำเหรอนี่
ๆใช่ก็
ใส่แล้วเซ็กซี่นะ
อืมนี่เนี่ยแบบเนี้ยอืมใส่แล้ว
นี่ไงเซ็กซี่
โอ้ยเวลาลูบไปก็ลื่นไปมารวยเป็นอะไรลูกแม่
ลื่นๆ
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
โอ้โห นะแต่ละตัวว่ะ
น่าซื้อให้เมีย
สุดมากอะสุดมากบอกเลยสุดมาก
อืม
เออมารวยเอ้ย
อย่างนี้ไหมเมียเมียไม่ใส่อย่างเงี้ย
ไม่ใช่อ่ะอย่างนี้อย่างนี้ต้องแม่
ป้าไป
<laughs> พี่ติ๊กว่าแม่เหรอ
ไม่ใช่ซื้อให้แม่ใส่ เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเมียใส่
อุ้
แล้ว
ใช่เหรอเมียใส่อย่างนี้เหรอ
ย
เวลาเจอตอนดึกไม่ไม่เคยใส่แบบนี้นะพี่เปรี้ยวอ่ะ
ว่าอยู่ไม่ได้นอนเลยว่ะ
ไม่ใส่หรอกเขาไม่ใส่แต่ว่าให้อยากให้ใส่ไง
อยากให้ใส่แต่เมียไม่
เปลี่ยนบรรยากาศ
นี่
เอ้ย
เดรสเชิ้ตนะคะตอนนี้เป็นเดรส
ป้าไป
สวัสดีค่ะ
ค่ะ see you see you
เฮ้ยสวยอยู่เด้อ ห้าพันห้าร้อย รีวิวส่งฟรีนะคะ
โอ้สุดหล่อสุดหล่อตื่นแล้ว
ติ๊กตีนผี
มันได้เยอะเลยหนีมุก ไม่ได้ใส่เยอะเลย เฮ้ยเซ็กซี่มากเลยดูดิ สุดหล่อตื่นแล้วตัวใหญ่มากเลยมารวยอ่ะใหญ่จนแบบน่ากลัว
โอ้ย
สุดหล่อดีมีอยู่ตัวเดียวตัวผู้
ไหนชุลอด
เฮ้ยงานใช้ได้นะคุณพี่
หล่อที่สุดในปัตตภี
อ๋อโอ้ยเสื้อขาดหมดแล้ว
ซาร่า
นั่งนั่งเฉยเลย ไม่หายนะ แผลยังไม่หายแผลยังไม่หาย
อ๋อ
แผลยังไม่
ซีเธอ
ว้าวใครรับรีวิวส่งฟรีนะคะซื้อเยอะลดเยอะนะพี่นะบอกเลยชุดนอนเราอ่ะมีเยอะมากนะคะหลายป้ายมากๆให้พี่ๆได้เลือกกันเลยนะ
ตอนนี้มีประมาณ
กี่ป้ายพูดไป
ห้าสิบลูกแล้ว
ทุกป้าย รวมๆประมาณห้าสิบลูกนะคะใครใครอยากได้ทักมา เอางี้ใครที่แบบ ชอบป้ายไหนเป็นพิเศษอยากจะเหมาคนเดียวอยากจะได้เป็นเจ้าของป้ายนั้นทักมาหลังไมค์นะคะ เราจะขายคุณแต่เพียงผู้เดียวแต่ต้องเหมาหมดนะ
เหมาหมด
เหมาหมดนะคะอย่างป้ายเพชรเนี่ยมากี่ลูกสิบ ก็คืออยากฉันอยากเป็นเจ้าของป้ายนี้จังเลยได้ค่ะพี่เอาไปเลยนะคะป้ายเพชรหรือว่า อยากลองแต่ละป้ายละป้ายก่อนก็ได้เหมือนกันนะคะเราขายถูกมากถูกกว่าท้องตลาดเยอะมากนะคะ ขายอยู่ ห้าพันห้าร้อย เท่านั้นพี่เนี่ยอย่างเป็นอย่างเงี้ย ชุดคลุมแบบเนี้ยเอาไปแยกทำราคาได้ตัวนี้เป็นผ้าซาตินด้วยนะคะ เนี่ยนี่เป็นเสื้อหรือเดรสเชิ้ตนี่ โอ้ยเนี่ยดูดิ เซ็กซี่มากเลยสีดำจะเป็นอะไรที่เซ็กซี่นะสวัสดีค่ะพี่คำแพง
แม่เสือ
กี่ตัวพี่ ร้อยหกสิบเองเหรอ มีทั้งเซ็กซี่มีทั้งเรียบร้อยเลยนะคะ ห้าพันห้าร้อย ป้ายเพชรพี่
เวกเวก
สะอาดเลยนี่ เพิ่งมาใหม่นะคะพี่คำแพงใครรับนะคะส่งฟรีรีวิวกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางนะคะ
โอ้ยน่ารักก็เนาะ
อุ้ยน่ารักมาก น่ารักน่ารักเยอะอยู่นะนี่ขนาดเราเพิ่งเปิดนะคะใครที่แบบเอาไปแยกทำราคานะจัดได้เลยป้ายเพชร เอาแบบเป็นชิ้นเป็นอันก็ได้ ดูดิ เซ็กซี่อีกแล้วอ่ะพี่พี่
เสือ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  เสือไม่ได้เลย
แชปค่ะ เฮ้ย สะอาดมากเลยนะนี่
เสื้อคลุมเสื้อคลุม
พักก็เจอเสือ
เป็นแม่เสือตรงนี้
เสือเหมือนกันค่ะโอ้ย อุ้ยดูดิ เป็นเดรสชุดนอนอ่ะ เดรสเชิ้ตอะสวยมากเลยพี่จ๋า ได้อยู่เด้อดูดิ
ลูกไม้ ซี ทู เยอะมากเลยเนี่ย
อะไรอ่ะ เมกิ้งรวม เขียนจำนวนตัวให้ด้วยพี่เจนเดี๋ยวลืม เซ็กซี่อีกแล้วจ้า อืม
แก๊ปค่ะ
อันนี้เรียกอะไรนะวันโคเซ็ตเหรอ เนี่ย
อืม ว้าว close it โว้ยหูยแม่เสือตูมมากนะคะตัวนี้
เอาไปเอาไป
ตอบไปยัง ตอบพี่กำแพงยัง
ตอบแล้ว ตอบแล้ว
ฮะ
ตอบไปแล้ว
ตอบยังไปเลยตอบแล้ว
ตอบไปแล้ว โคตรเซ็กซี่ ใครขายชุดนอนอยู่อยากให้ลองนะ ออกออกค่อนข้างแบบทุกแนวอยู่นะ
เสือ
อุ้ยสวยเนาะ พี่เอเอา กระดาษมาปูเลยเดี๋ยวถ่ายรูป ฮัลโหลค่ะ ใครคะนี่ สั่งมาหรือยังคะ
โอ้โห เซ็กซี่มาก
ใครโทรหาพี่คะแป๊บนึง <laughs> งง ใช่ ค่ะ พี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
อือหือ สวยมากตัวนี้ดู
อ๋อ แสดงว่าอำเภอหรือว่าตำบลไม่ได้เข้า
นัดรับอำเภอ โอ้โห วิกตอเรียป้ายห้อย
ของเราพี่จังหวัดอะไรนะคะ ตากเหรอคะ
วิกตอเรีย วิกตอเรีย
ตากจะมีจะมีที่ส่งนะคะ จะมี เค เอส ดี ไม่รู้ว่าพี่เคยใช้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าเขาเข้าถึงพี่หรือเปล่า ของเราอ่ะมันจะเป็นแค่บางขนส่งที่จะส่งอะค่ะ หรือว่าพี่จะสะดวกส่งนิ่มเอ็กเพรสไหม อันนั้นน่ะส่งถึงบ้านเลย แต่ค่าส่งอ่ะสามร้อยห้าสิบบาท
พี่
ประมาณสองร้อยค่ะ
กระสอบหนึ่งอ่ะมันสามสี่ร้อยชิ้นไปเลยนะ
ใช่ค่ะใช่
ต้นทุนเฉลี่ยจะถูกมากนะคะ
อะไรเอ่ยเอาแบบไม่ไม่พี่พี่จะเอาขนส่งไหนเอ่ยหรือว่าเอาแบบนัดรับไปก่อน พี่คุยกับขนส่งว่ายังไงเอ่ย เพราะว่าหนูอะกับขนส่งไม่ได้อยู่ที่เดียวกัน
อุ้ย
ค่ะ
ผ้ามันมัน
เอาแถวเราอาจจะไม่ได้ ใช่ค่ะ พี่โทรกลับไปบอกน้องเขาได้ไหม เขาน่าจะเอาของขึ้นรถไปอะตอนเนี้ย
ดูดิ สวยมากนะ ผ้าดีมากค่ะผ้าใหม
นิ่มเอ็กเพรสต้องเป็นพรุ่งนี้แล้วนะคะ
่
เพราะว่าเขาปิดแล้ว โอเค ได้ ได้ค่ะ ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวยังไงพี่รบกวนโอนค่าขนส่งเพิ่มสองร้อยนะ
อันนี้น่ารักมากเลย น้องเหมียว มันมีทุกแนวนะคะ กระสอบหนึ่ง
ใช่ ถ้าเป็นนิ่มเอ็กเพรสอะต้องจ่ายต้นทางแต่ว่าถ้าเป็นขนส่งอื่นอะค่าส่งจ่ายปลายทางได้เลย
กระสอบหนึ่งออกทุกแนวเลยพี่
จ้า
กระสอบหนึ่งเนี่ยสามสี่ร้อยตัวเลย
ได้ได้ได้ ส่งนิ่มเอ็ก
<laughs> ช็อก ช็อกก่อนนะ ตายกันคือ
อืม นึกว่าเป็นอะไร โอ้โห สุดจัดประหลัดบอก โคตรเซ็กซี่ใส่แล้วไม่ต้องนอนไปเลยจ้ะตัวนี้
ตัวนี้ก็ไม่ได้นอนนะ เพราะว่า
ตะลึง
เซ็กซี่เกินไป
ว้าว เห็นแล้วอยากว้าว อยากตายว่ะไอ้มุก โอ้ยเดี๋ยวแม่ก็เหยียบหรอกมาเลย Victoria's Secret อีกแล้วจ้า พี่จ๋า
อย่าให้ใครรู
เซ็ก้ ซี่อีกแล้ว
แบบนี้เยอะนะรุ่นเนี้ย แบบนี้ออกเยอะ
ใครชอบแนวนี้นะใครชอบแนวเซ็กซี่ไปแยกขายได้เลย
เรียบร้อยก็มีเนี่ย
ปนทุกสิ่งทุกอย่างเลยคุณพี่จ๋าทั้งเซ็กซี่ทั้งแบบเรียบร้อยอะ
นี่ดู
ปะโท คิดถึงเมืองเนาะ โอ้โห เป็นเลิศขนาดนี้วะ
เจอแล้ว
หุย วิกตอเรียซีเคร็ตอีกแล้ว เฮ้ยหลายตัวอยู่นะพี่พี่ ใครขายชุดนอนอยู่อ่ะจัดได้เลยเรามีป้ายเยอะมากนะคะ
แปดร้อยแปดสิบแปดป้าย
เออพี่เอไปเอายีนขาสั้นธงเหลืองมาก็ได้
แปดร้อย แปดร้อย แปดร้อยแปดสิบแปดคน
เฮ้ยพันแปดว่ะไอ้มุก
อุ้ย โคตรพอดีเลย
ผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดินนี่ โอ้โห
ดูดิพี่ๆมีแต่สวยๆโอ้โหเลิศๆเลยดูดิ
โอ้โหน่ารักมากอ่ะอยากใส่เอง
เนี่ยถ้าเป็นพวกวิกตอเรียพี่เอาไปแยกขายได้อีกราคาเลยนะ
หุยเห็นลูกค้าขายอยู่เนี่ยสามร้อยเก้าสิบหรือเท่าไหร่เลยนะวิกตอเรีย
เออ เพราะว่าในช็อปมันเป็นพันเลยอ่ะ
ขนาดวันนั้นเราไปเดินไอคอนสยามเนาะพี่แบรนด์แบบแบรนด์ไม่ได้ดังนะพันกว่าบาทอะ
บอกเลยนะคะ แพง
แพงแพงพวกชุดนอนในห้างราคาแพง เนี่ยมันเป็นเดรสเดรสเชิ้ตด้วยนี่นะ
เป็นคุมแบบนี้ก็มีค่ะคุม
อุ้ยสวยอะชอบ
ซื้อไปกระสอบเดียวโคตรจะคุ้มเลยนะคะตกชิ้นหนึ่งไม่กี่บาทนะ เนี่ย
เยอะชิ้นมากนะคะสามสี่ร้อยชิ้นได้เลยพี่จ๋างานแบบนี้นะ นี่เซ็กซี่อีกแล้ว อีกแล้วจ้า เหมือนเดิมนะคะถ้าเป็นชุดนอนเราจะให้ดูคร่าวๆนะพี่จ๋าแต่บอกเลยใช้ได้รวมทุกอย่างเลยนะคะป้ายนี้ เรียบร้อยเซ็กซี่เสื้อกางเกงกระโปรงโอ้โหคุ้มมาก แล้วเราขายในราคา ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ มีเยอะซื้อเยอะลดเยอะนี่ป้ายห้อยเลยตัวนี้
อืม เนี่ย Victoria's Secret Victoria's Secret เยอะนะ
อีกแล้วเหรอ
อืม เนี่ยสวยมาก
เฮ้ยอ้วนเลยดิคอเสร็จอีกแล้ว
ลูกไม้อย่างนี้โคตรน่ารัก
มา อีกแล้ว อีกแล้วจ้า เซ็กซี่อีกแล้ว
ดู ดูความเซ็กซี่ของเขานะคะ
โอ้โห ผ้าอย่างนี้ใส่เย็นมากนะไม่กริบไม่กราบเลยจ้ะ
วิกตอเรียอีกแล้ว
เฮ้ยรวยเลยนี่ ใครคัดแยกแบรนด์ขายนี่ร่ำรวยเลยนะคะ เซ็กซี่อีกอะ
เนี่ยอย่างเงี้ยทำราคาได้นะคะ เดรสเชิ้ตเนี่ย
ใครรับรีวิวส่งฟรีนะคะก็สอบใหม่ค่าส่งปลายทางป้ายน้องใหม่เลยพี่จ๋าดูดิ โคตรเซ็กซี่ อีกแล้วนี่
ยิ่งเอาไปรีดโคตรใหม่
หลังจากที่เจอรถถังก็ไม่มาอีกเลย <laughs> โอ้ยอีกแล้วน่ารักมาก พี่จ๋า เป็น mini dress อย่างเงี้ยก็เยอะนะดูดิหุ้ยโคตรเซ็กซี่อ่ะเนี่ยไซส์มึงเลยมุก
ดูตัวนี้ Victoria's Secret ป้ายห้อยตัวที่สองก่อนหน้านี้
โคตรสุดจัดประหลัดบอก
ก่อนหน้านี้ก็ป้ายห้อยแบบนี้ไปตัวหนึ่งเห็นปะ
อือหือจริงเหรอป้ายยังใหม่อยู่เลยเนาะ
อืม แล้วดูดิไหนวิกตอเรียทั้งตัว
อุ้ยผ้าแบบไอ้นี่เลยนะ เขาเรียกว่าอะไรอะซาตินเหรอ
ซาตินนิ่มๆนะ
เออมาจากวินเทจ นี่อย่างนี้เยอะมากเลยนะนี่
อืม เนี่ย ออกแนวเนี้ย
แม่นอัพเลยอืมป้ายนี้ออกแนวนี้เยอะอยู่นะพี่เดี๋ยวฉันต้องถ่ายรูปลงยั่วแล้วเดี๋ยวก่อน
อืม ดูดิสวยมาก
เฮ้ยแบบนี้แบบนี้ก็เห็นเห็นหลายตัวนะ
เป็นไอ้นี่ไง
เรียกว่าอะไร bodysuit เหรอ
เออเออเออ bodysuit
เจอหมาวันนั้นหายไปเลย <laughs> หมาน่ากลัวใช่ไหมลูกโอ้โหน่ากลัว
กลัว
เฮ้ยดูดิ Victoria's Secret เยอะอยู่นะพี่จ๋า
ใส่ไปจีน ปีนี้จะใส่ไปไหน ไปจีนอ่ะ
เมื่อไหร่
นี่ไง
มึงจะไปจีนเหรอ bye bye
ไม่นี่ไงตรุษจีนไง
อ๋อตรุษจีน หรือว่ามุกจะไปจีน bye bye ก่อนเลย เอช แอนด์ เอ็ม ก็มา
ไปจีนตอนนี้ก็
bye bye เลยมึง bye bye ผัวเลย ผัวเตรียมหาเมียใหม่ เฮ้ย ดูดิ วิกตอเรียคือเยอะมากๆอ่ะ ไม่ได้แยกไว้เลยเนาะ
จ๊เอ๋ น้องลูก
นี่ สวยๆเลย
เยอะเนาะ
อืม เซ็กซี่เยอะมากเลยนะ ป้ายนี้นะ
อื้อหือ คุณใส่แล้วคุณจะไม่ได้นอน
จริงดูดิเรียบร้อยก็มี
เอ พี ที ไนน์ จ้า ดู
อะไร เฮ้ย วิกตอเรียเยอะมากเลยอะ เนาะ
สวยด้วยนี่
สวยมาก
เอช แอนด์ เอ็ม
อืมหืม
ใส่ชุดนอนไหมลูกเอ้ย
มุกคุยกับน้องเหรอ
จะจะชุดนอนพี่ไปใส่เนาะ
อื้อหือ
มาอีกแล้วจ้า
เนี่ย แบบนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
โคลโคลเซ็ตเหรอ
โคเซตเหรอพี่ น่ารักมาก มีหลายตัวอยู่นะ อืม อีกแล้ว โอ้โหย ใครขายชุดนอนอยู่ร่ำรวยแน่เลยกระสอบนี้ โคตรเซ็กซี่
ดู ป้ายังห้อยอยู่เลย
ใช่วิกตอร์ปะ
ไม่รู้จัก ดิ
อีกแล้วจ้ะ พี่จ๋า
ดูดิป้ายห้อยอยู่เลย
เก้าเก้าพอละ ฉันเจอวิกตอเรียอีกแล้วค่ะ โอ้ย ลมแรงจัง
เนี่ยวิกตอเรีย
หลายตัวอยู่นะคุณพี่วิกตอเรียนะ ป้ายเพชรนะคะ รุ่นนี้ป้ายเพชรนะ ไหนเอาป้ายมาเลย สีสดนะคะทุกคนจ๋างานดีสีสดเลย ให้ดูคร่าวๆเด้อคุณพี่จ๋า มีทุกแนวเลยรุ่นนี้จัดว่าเด็ด
สามสี่ร้อยชิ้นนะ
เยอะเยอะมากคุ้มนะคะสำหรับคนที่เอาแล้วไปทำราคาได้วิกตอเรียเยอะมากแล้วแต่ลูกนะ
เนี่ย เออ
แต่ที่เรารีวิวเนี่ยคือเยอะจริงๆ อ้าวแคปหน้าจอเลยกระสอบรีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางซื้อเยอะลดเยอะนะคะ เยอะมากจริงคุณพี่สี่สิบห้ากิโลนะคะสนใจสั่งได้เลยงานลด จัดว่าเด็ดอยู่นะไปเพชรนะ